สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นัดกระชับมิตรครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ กับการกลับมาพากย์บอลอีกหนึ่งครั้งสำหรับช่อง ZSilver นั่นเองนะท่านผู้ชมครับ พักหลังๆถ้าใครจำกันได้นะผมนี่ไปติดตามบอลไทยเหนียวแน่นมากๆนะยิ่งกับทีม บีจี ปทุมนี่บอกเลยว่าใกล้บ้านนี่ดูเป็นประจำ และวันนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับนัดกระชับมิตรคู่หยุด ประเทศไทยใช้คำว่าคู่หยุดโลกไม่ได้นะ วันนี้ครับ บีจี ปทุม 4-4-2 นะระบบนี้บอกเลยว่านักเตะหน้าใหม่เต็มครับจับตาดูดีๆสำหรับเจริญศักดิ์วงกร โอ้โหและดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าจัดหนักเช่นเดียวกันครับแต่ของจริงต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่จัดหนักเท่านี้มาก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่จัดหนักเท่านี้มาก่อนคือถ้าเจอกับ BG วันนั้นไม่จัดหนักเท่านี้แน่นอนครับ และต้องจับตามองเลยนะสำหรับการประสานงาน ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับโกมิด กับทางด้าน มากูบาเดนี่ครับ เกมเริ่มครับ BG บุกจากซ้ายไป ขวาครับไม้ชุดสีน้ำเงิน นะ บอลอยู่ที่กฤษดากาแมกฤษ ดาไปฝั่งชนาทิพย์ครับ ชนาทิพย์ จี้เขาใส่ชนาทิพย์ ไม่ผ่านนะวอฟบอลที่เอลิชานครับตกรอบไปแล้วนะสำหรับเยอรมันเจ้าภาพแต่ธีรศิลป์ดักได้ครับสุดท้ายเป็นการเซตบอลอยู่ที่นอสึดะ ให้มาที่อิกซานพลิกยิง <laughs> อิกซานฟันดี้ มาเกือบจะยิงให้กับดอร์ทมุนด์ฝันดีแล้วครับ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งขอบอลแล้วก็พลิกด้วยขวากดด้วยปั่นโค้งมันโค้งไม่พอครับอิกซานฟันดี้เกือบยิงให้ BG ได้ฝันดีกันแล้วล่ะครับ โอ้โห น่าจับตามองนะสำหรับอิกซานในฤดูกาลนี้ต่อสัญญาไปอีก3ปี ต่อสัญญากับ BG อีก3ปีนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะท่านผู้ชมนะเราจะได้ติดตามซีรีส์ การจำลองการแข่งขัน BG ยาวๆแน่นอนครับทั้งฤดูกาลเลยนะและเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศ ตาม คลิปสั้นของผมนะครับ กับการที่ดู BG นะเพราะใกล้บ้านแล้วก็เชียร์ BG ด้วยนะครับ บอลคอสมาโกมิสครับบอลอยู่ที่เจริญศักดิ์ เจ้าเท่นะฮะเท่จริงนะใส่เสื้อ BG กี่ครั้งก็เท่ครับ โนสุดะยกมาให้ไม่ถึงชนาทิพย์ครับ บอลอยู่ที่สัญชัยลั่นออกไปแล้วอันนี้ก็คือนักเตะใหม่นะ แผง เกมรับรวมถึงผู้รักษาประตูนะครับนักเตะใหม่4คนเลย นะสลานนท์อนุอินนะครับในวันนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงเซนเตอร์แบ็ก2คนโกมิดยืนคู่กับบรอนินี่ นะซ้ายเป็นทางด้านสัญชัยครับ ขวานี้เป็นเจ้าเก้งสันติภาพนั่นเอง ส่วน4แดนกลางนะฮะกฤษดากาแม่ยืนคู่กับนสดะ ซ้ายเป็นชนาทิพย์ขวาเป็นเจริญศักดิ์นะแล้วก็หน้า2คนครับธีรศิลป์กับอิกซาน ชนาทิพย์บอลที่ชนาทิพย์ครับจี้เข้าไปชนาทิพย์จี้เข้าไปรอเพื่อนเติมนะครับ สัญชัย เปลี่ยนแกนมาที่ เจริญศักดิ์ ให้มาที่กฤษดาครับกฤษดาเล่นกับธีรศิลป์ธีรศิลป์เจอลุม3ลุม4ได้ยิงครับแหม่ตรงโตโคเบลครับ วางบอลยาวๆมาไม่ผ่านสันติภาพ เจริญศักดิ์ก็ ไม่สปีดเอาบอลเลยครับ มูโกโก้ ทุ่มมา ซาบิกเซอร์ ไปฟาวแล้วครับเป็นกฤษดาครับที่ ทำฟาวตัดเกมก่อนครับ ดูภาพช้าทีซาบิเซอร์มาเจอกฤษดาขวางก่อนแล้วครับกฤษดากาแมนครับ ฤดูกาลนี้ก็ ต้องจับตาดูเขานะว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่งครับ มิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าเซนเตอร์นะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเราอย่างที่เราทราบดีว่ากฤษดายืนเป็นเซนเตอร์นะครับโอ้แล้วมงคุกคิกมาลูกนี้สุดท้ายเป็นสัญชัยที่เคลียร์ออกมา ธีรศิลป์มงให้กับอิกซานปล่อยบอลเฉยเลยครับอิกซานฟาดี้ อาดิยาบี้ให้มา จนบัน ให้มาเซบาสเตียนฮันแลก็ไม่ผ่านความอยากของบอรินีนะครับ มาโกบอรินี ชอลสเตเบก บรรดานักเตะของดอร์ทมุนด์บางคนนี่เราอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะสำหรับวันจริงนะครับ วันที่22 นี้ ที่จะมาเยือนสนาม BG เลยนะครับเป็นเอเชียทัวร์ของดอร์ทมุนด์เขานะครับ ถือว่า BG นี่สุดยอดนะเอาทีมระดับโลกอย่างดอร์ทมุนด์มาอุ่นเครื่อง โกมิสให้มาที่สัญชัย สัญชัยเล่นกับอิกซานครับ โอ้โห อิกซานคืนไปก็ไม่รู้แกคืนชนาทิพย์หรือคืนสัญชัยแต่ จังหวะหยอดมาลูกนี้เจริญศักดิ์มงเข้ากลางให้ ชิงกับกฤษดาเจริญศักดิ์ เห็นแววแววมานี่ก็สันติภาพครับเข้ากลางมาที่นสดาจะกดด้วยเปล่านสดาไปเองเจอชนผู้สินไม่ว่าอะไรครับสวนกลับคนเดียวครับอาดิยา มี่ เข้ากลางมาก็ไม่ผ่านกฤษดาอีกบอลที่ธีรศิลป์ ชิงสวยธีรศิลป์แดงดาได้ซัดครับติดชอลสเอาเป็นซูเล่ครับ มาบล็อกลูกของธีรศิลป์แดงดา
I think the opposition was pretty slack
ขึ้นเทคมงไกลๆครับแหมถือว่าเติมสูงมากครับสำหรับมาโกบารินี เจริญศักดิ์วันนี้ยังไม่ใช้ความเร็ว speed แล้วแต่เปิดมาก็ยังติดแล้ว ชนบัสให้มาชิชอสเตเบก ซูเล่ เล่นกับวอฟ อดิยามี เข้ากลางมาที่สบิเซอร์ครับให้มาที่เอเลชาน ชานดีดให้อาบีมี จนบานชิง 1-2 โอ้โหพลาดแล้วครับในอากาศร้อนหรือเปล่าแต่เจริญศักดิ์วงกรให้มาที่สันติภาพ ตรงกลางที่นสุดะกฤษดากาแมน โอมิสครับ โอมิสวางบอลยาวๆให้กับเจริญศักดิ์ดูดบอลลงเจริญศักดิ์เบิ้ลเพื่อมาชอลัสตเบกถึงก่อนธีรศิลป์แล้วครับ เคลียร์ออกมาสบิเซอร์ ให้กับชอสตเบก ยังครับยังทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแต่ดอร์ทมุนด์ยังไม่มีโอกาสยิงใส่ BG เลยนะแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ0-0ครับ BG ปทุมกับดอร์ทมุนด์ครับ เกมครึ่งหลังครับมาอัศจรรย์4ด้านของ BG สวยงามจริงๆอยากให้ทุกคนนะฮะถ้าใครสนใจอยากจะดูบอลไทยนะฮะ ลดอีโก้ของตัวเองไว้ก่อนว่าบอลไทยดูแล้วหลับบอลไทยดูแล้วง่วงไปสโมสรใกล้บ้าน ท่านแล้วลองไปเชียร์สักแมตช์ดูจะติดใจมันผมเลยนะฮะเอาแล้วจังหวะมาอย่างนี้สุดท้ายก็ไม่ผ่านแล้วครับ BG ยังอยากกันได้ดีครับ ธีรศิลป์แดงดาขวามีเจริญศักดิ์แต่ให้มาที่ชนาทิพย์เผื่อมาชนาทิพย์ดวลกับวูฟชนาทิพย์จีเข้ามาพลิกหาแล้วเปิดให้ธีรศิลป์ไม่ถึงเลยครับกฤษดากาแมมงมาโนสุดะเข้าซ้ายอิกซานให้มาที่กฤษดา มาชนาทิพย์เล่นกับโนสุดะ ฝั่งนี้สัญชัยครับ สัญชัยไม่ผ่านเอเลชานครับเจอดักได้สวนกลับของดอร์ทมุนด์มาแล้วโอ้โหขวาโล่งๆอดีเอมี่ จีเข้ามาเจอชนนิดนึงเปิดมาก็ไม่ดีครับแหมอากาศร้อนแหละเล่นก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับดอร์ทมุนด์ มาโกบาดินี่กฤษดามาที่บาดินี่ ฝากไปซ้ายสุดครับที่ชนาทิพย์เห็นเจริญศักดิ์ว่างๆเจริญศักดิ์วงกร เล่นให้ เล่นกับกฤษดาครับ ให้สั้นๆกับนสุดะเจอชนสุดท้ายแทงมาลูกนี้โกเมสถึงก่อนเลยครับแหม กองหน้า กองหน้าล่างโย่งของดอร์ทมุนด์ก็เจอกองหลังล่างโย่งของ BG เลยครับมาเป็นเสาโทรเลขกันเลยทีเดียวเชียว นะอีกสารเปิดให้เผื่อมาเจริญศักดิ์ เปิดเข้ากลางมาได้มงด้วยกับอีกสารแต่ว่าดอร์ทมุนด์เคลียร์ออกมาแถว2นสุดาเก็บให้กับชนาทิพย์ เล่นกับทางด้านนสุดะขวามากิษดากาแมน บอลตอนนี้อยู่ที่เจริญศักดิ์ครับเจริญศักดิ์เหลือแค่เปิดเจริญศักดิ์ inside เข้ามาเจริญศักดิ์ มาที่นสุดะเบิ้ลมาที่ชนาทิพย์เล่น 1-2 กันครับนสุดะให้มาที่อีกสานเจอชนผู้ตัดสินเฉยแล้วผู้ตัดสินวิ่งมาอ้าวเป็นลูกฟาวแล้วครับเล่นเร็วเลยอีกสาน แหม นซึดะครับตัดสินใจเล่นแล้วอิกซาน
Coco.
ไม่พร้อมเล่นและสุดท้ายก็เสียบอลจนได้ครับ BG
Schlotterbeck.
ชอลัสเตเบกสปิเซอร์ครับ
Sabitzer.
โมเลชอลัสเตเบก ชิง 1-2 ครับสุดท้ายเปิดเข้ามาตรงกลางซูเล่
Wolf.
วอฟให้มาที่ เอเลชาน เพื่อมา
Drives it forward.
สัญชัยดักได้ ยังไม่มีการขยับตัวผู้เล่นนะครับ
Able to be done about, it's a wasted chance.
ก็ยังถือว่าเก็บคาร์ดได้อยู่ครับ อารมณ์เหมือนวันนี้ดอร์ทมุนด์มาซ้อมเกมรับนะท่านผู้ชม นะไม่บุกไม่ยิงปล่อยให้ BG บุกอย่างเดียวโกมิดทะยานขึ้นมาแดนกลางเลยครับตัดบอลและชนาทิพย์ตัดบอลได้จากเอเลชานให้กับนซึดะซัดด้วยไส้
Oh, just lacks a decent finish.
นิดเดียวครับ
Bangkok Glass are looking quite mean on the counter and
และอีกซานฟานดี้ออกแล้วส่งนักเตะใหม่มาล่ะครับ บราซิลคนนี้ ต้องบอกเลยว่าน่าจับตามองจริงๆนะฮะ ซันตาน่านะครับ
Poorly executed.
ลาเนลซันตาน่า ชนาทิพย์เห็นธีรศิลป์ ชอลัสเตอร์เบกมงธีรศิลป์ฟอลโล่ตามเลยฮะสุดท้ายบอลทุ่มของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ แล้วธีรศิลป์ออกครับแล้วส่งทางด้าน
Making another change
เฟรดดี้อัลวาเลสลงมาแทนครับ หน้าต่ำกับศูนย์หน้านะครับเป็นบราซิลหมดเลยนะครับ
To name a bit, so it's no surprise.
ลาเนลซันตาน่า ขยับ2ผู้เล่นแล้วนะครับ BG จะขยับอีกหรือเปล่าไม่มีครับ ผ่านบอลสำเร็จทั้ง2ทีม85กับ80แล้วลาเนลได้หม่งก็ติดเซฟโอ้โห ทะยานขึ้นไปโขกแล้วดูภาพช้าอีกทีเปิดเข้ามาตรงกลางราเนลได้หม่งครับแหมติดเซฟโคเบลฮะ โอ้โห และกฤษดากาแมนกฤษดายกมา
Been lead up clear.
เป็น BG แถว2สัญชัย นี่ก็เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะฮะ ดูราเนลพลิกแล้วซัดโอ้โหติดเซฟโอ้โห ลงมานี่หวือหวาเลยครับราเนล
Their attitude and application in trying to win this, it means an awful lot, obviously.
ซันตาน่า บราซิล ใหม่นะฮะ ไม่น่าใช่เซียงกงนี่เป็น import มาเลยนะท่านผู้ชมนะศูนย์หน้าตัวนี้นะครับ
Sabitzer.
ชอนสโตเบก เอเล ชาน
No sign of a break.
โอ้แกมาซ้อมเกมรับจริงๆอ่ะท่านผู้ชมตรงผมต้องบอกก่อนนะถ้าเสมอนะครับ
Two teams.
โมโกโก้ให้มาที่ จะเสมอไม่เสมอหรือเปล่าโอ้โหแต่อดีตมีแกไม่วิ่งเลยฮะ
Very good, and so is the commitment.
ฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ค่อนข้างตกนะในฤดูกาลนี้ครับถ้าเสมอจุดโทษท่านผู้ชมนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเสมอจุดโทษแน่นอนครับ ไม่ยื้อแล้วชนาทิพย์ให้มาที่กฤษดา มาที่ราเนล เฟดดี้อาวาเลสเฟดดี้อาวาเลสให้กับราเนลจะได้ปัดราเนลได้ยิงเรียบร้อย1-0จากราเนลซันตาน่า โอ้โห วิ่งไปดีใจกับสตาฟทีมเชียร์แล้วโอ้โห 1-0ครับนาทีที่85ครับราเนลซันตาน่าครับ โอ้โหยิงให้ BG ขึ้นนำดอร์ทมุนด์เลยครับในเสียงเฮ ที่ BG Stadium ครับดูภาพช้าอีกทีครับราเนลซันตาน่าให้มาเฟดดี้อาวาเลสนี่ปาดมาใช้ speed ความเร็วหนีซัวเล่ครับแล้วแกก็ยิงเข้าไปเสาไกลครับ โอ้โหดูครับชิง 1-2 แล้วดูเฟดดี้ครับแน่ เพิ่งเห็น killer pass แบบสวยๆนะโอ้โห จ่ายไปที่แบบ พื้นที่สุดท้ายได้แบบ เฉียบขาดครับเฟดดี้อาวาเลส
Oh, the last moments
แต่ว่าตั้งแต่ต่อสัญญามานี่ก็ แฟนบอล BG นี่ก็แบบโอ้โหแบบไม่น่ารีบต่อสัญญาเลยนะในนัดชิง วีโว่คัพนะครับ
To avoid a
ราเนล โจเวนบาร์สบอกเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวคอยดู BG <laughs> นะก็ดูกันไปสนุกสนานนะครับจำลองการแข่งขันนะขัดไปนิดนึงนะเขาเรียกว่าขัดกิเลสตัวเองนิดนึงนะอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะได้ดูของจริงแล้วล่ะครับ สัญชัย โกมิส เล่นกับชนาทิพย์มาที่โกมิสเรียบร้อยเลยครับแม่ หมดเวลาการแข่งขันครับ BG ปทุมเฉือนชนะดอร์ทมุนด์1-0จากราเนลซันตาน่านะครับแม่
What they've witnessed
หน้าแกก็ยังไม่มีมอสนะ
confidence
<laughs> ยังไม่ทำนะครับ
should never be allowed to filter into the dressing room.
ถือว่า สุ ดมัน นะครับจำลองการแข่งขันอย่าซีเรียสครับดูขำเนาะ อย่าไปซีเรียสเครียดนะฮะดูจังหวะนี้นาทีที่6ครับอิกซานฟันดี้ครับปั่นโค้งมันไม่โค้งให้ครับ
For me, to one and all.
โอ้ถือว่าโอเคครับลูกนี้ยิงสมเป็นอิกซานดีครับ นะใช้ร่างกายอันใหญ่พลิกเบียดแล้วก็ยิงเปิดมาอีกทีนี่ราเนลซันตาน่าครับ ลงมาหวือหวาจริงๆครับนาที77โหม่งไปก็ยังติดเซฟโคเบล ดูอีกทีหนึ่งนี้นะ จังหวะโอกาสทำประตูของราเนลซันตาน่าครับ สัตว์ลูกนี้นี่ พลิก2ตัวนะ พลิกปั๊บตรงกลางประตูก็ยิงฉีกเลยครับ แต่มันก็ยังไม่ผ่านมือโคเบลและจังหวะนี้ครับ เฟดดี้อาวาเลสแทงให้กับราเนลซันตาน่า หลุดมาแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลเรียบร้อยเลยครับ BG โอกาส ที่แบบ สุดยอดนะแทงช่องนี้ พื้นที่สุดท้ายราเนลแต่ง1จังหวะแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ 1-0 เนี่ยนะไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดู10คน20คนหรือว่ามีคนดู1คนผมก็โคตรดีใจแล้วนะครับ จะกลับมาทำให้ดีที่สุดในรอบนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ